โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้ผมจะมาสอนเติมร้านคริสตัล shop นะ เมื่อคืนนี้ก็เพิ่งเติมไป ไอที่เห็นนี่คือ ไอ ดี ใหม่ผมนะ เพราะผมจำรหัสไม่ได้ผมก็เลยต้องมาเริ่มเล่นใหม่โอเคเกไปเลย ขั้นแรกนะ ให้หาใน Google แล้วก็ปุ่มว่าคริสตัล shop เฉยๆไปเลย หลังจากนั้นก็เข้าไปเลยเว็บแรกอะแล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็ชื่อผลอะไรก็เมื่อกี้ แล้วก็กด game pass Blox Fruits นี่นะไอที่ผมซื้อไปเนี่ยห้าห้าบาทเนี่ยนะ ซื้อไปเมื่อคืนนี้ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็เงินไม่พอแล้วแหละ อ่าใครใครจะซื้อก็กดสั่ง อ่าเดี๋ยวใครใครใครจะซื้อทาง ทางเออยังไง ทางทาง messenger เออทาง messenger นี่นะนี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดู messenger นี่ นี่นะกดเข้าไปเลย ถ้าถ้าทำได้อ่ะอันนี้นี่นี่เอ้ย อย่ากดไว้นั้น อย่าเป็นแบบนั้นอีก อันนี้ของใครมันจะมีขึ้นตรงนี้ นี่ นี่ นี่กดขึ้นมาแล้วก็แชทใน Messenger นะท่านผู้ชม นะ เนี่ยรายการที่ผมเติมไปเนี่ย บริการของทางร้านบริกดและ game pass นี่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 เฮ้ย อืม นี่ อันนี้ผมแค่เข้า V เซิร์ฟ V ไม่เป็น ตอนนี้เป็นแล้ว อ่า อันนี้ผมก็เติมเสร็จแล้วนะ แล้วทางร้านเขาก็จะส่งมาทางนี้ โอเคไปแล้วกดผิด กดผิด